ผลลัพธ์ที่ได้อะค่ะมันคุ้มค่าเราก็จะเห็นผลณวันนั้นเลยคือมันเพิ่มความมั่นใจได้ทันที สวัสดีค่ะก่อนหน้านี้ก็คือปัญหาหลักๆก็จะเป็นร่องแก้มค่ะแล้วก็ใต้ตามันก็เป็นไปตามอายุเนาะ
สิ่งที่กังวลวันนี้
ใต้ตาค่ะแล้วก็ร่องแก้มมันลึกเลยค่ะแล้วมันก็ยิ้มแล้วมันเป็นสองชั้นแบบนี้เลยอะ
โอเค โอเค
แล้วก็กังวลกรอบหน้าด้วย
รู้สึกว่ามันหย่อนใช่ไหมคะ
ใช่
มันก็ลดความมั่นใจเราลงอะค่ะคือแทนที่จะกล้าถ่ายรูปก็รู้สึกไม่อยากถ่ายรูปแต่งหน้าก็ยากขึ้นเพราะว่า มันคือเหมือนจุดบกพร่องเรามันเยอะขึ้นนะคะ
เดี๋ยววันนี้ก็ทั้งหมดเลยหมอจะแก้ไขโครงสร้างด้านข้างทั้งหมดเลยนะคะวิธีการคือเราก็จะคลายตรงเนี้ยดึงตรงนี้ขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็คลายตรงเนี้ยออกมานะคะจะมีการ
ค่ะ
support โครงสร้างข้างๆทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะคะรวมถึงบริเวณของใต้ตาที่คุณแอมกังวลด้วย
ค่ะ
นะคะ
ระหว่างการทำก็จริงๆก็จะมีความแอบกลัวอยู่เพราะว่า เป็นคนกลัวเข็มแต่ว่าคุณหมอก็ใจเย็นมากแล้วก็มือนิ่งแล้วก็มือเบามากด้วยค่ะก็เลยรู้สึกโอเคมาก
อืม ดีค่ะ
ดูเด็กขึ้นเลยค่ะ พอใจ หลังจากฉีดก็เราก็จะเห็นผลณวันนั้นเลยแล้วก็ปัญหาที่เจออย่างใต้ตาหรือว่าร่องแก้มอะค่ะก็หายไปเลยภายในวันนั้นผลลัพธ์ที่ได้อะค่ะมันคุ้มค่าคือมันเพิ่มความมั่นใจ ได้ทันที รู้สึกดีขึ้นมากๆค่ะ
Amarante Clinic จบเรื่องฟิลเลอร์